สวัสดีคนกองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่า คุณ <coughs> มาดูกันว่าคุณเนี่ย คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขา ว้าว Four Pentacle เขารู้สึกยังไง แล้วมองคุณยังไง เขามองว่าคุณขี้หึงขี้หวง หรือคนนี้เขากำลังรู้สึกหึงหวงคุณอยู่ได้ Judgment คนรักเก่าอีกแล้วไหมเนี่ย คนรักเก่าหรือเปล่านะคะ Judgment ขึ้นมา Four of Pentacles The Moon เขามองว่าคุณ Emperor อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีอีโก้นะคะ แล้วก็มี มีความไม่ชัดเจน เป็นคนลึกลับ เออ พูดผิดนะคะ รีบไปไหน เป็นคนลึกลับนะคะ ค่อนข้างที่จะลึกลับหรือเปล่า ทำตัวแบบลึกลับ มีลับลมคมในอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบไม่ค่อยไว้ใจคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนขี้ระแวง นี่ไง Five of Wands คนคนนี้อาจจะเคยทะเลาะกับคุณนะคะ มีปัญหากับคุณ ไปแล้ว อาจจะไฟกันไปแล้วนะคะ อาจจะปัจจุบันนี่แหละ เป็นคนที่ยัง เอ่อ ยังไม่ปรับความเข้าใจกันสักที ยังอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบว่าสยองขวัญอยู่ <laughs> ใช้คำ <laughs> ดูแบบ ดูประหลาดเนาะ ใช้คำแบบ <laughs> เออ เขาอยู่ เขากำลัง คุณกับเขาเนี่ย คนที่คุณถามถึงอาจจะอยู่ในสถานการณ์สยองขวัญกันอยู่หรือเปล่านะคะ ก็คือแบบว่าไฟกันไปนะ แล้วเขาก็มาบอกว่าคุณเนี่ย คุณนั่นแหละ เป็นเพราะคุณนั่นแหละ อะไรประมาณนี้นะ คุณนั่นแหละ เป็นเพราะคุณนั่นแหละนะคะ เอาละค่ะ เอาก่อนเข้าไปนะคะ Facebook ก็มีคนขอเป็นเพื่อนอยู่นั่นแหละ <laughs> เมื่อวานเราก็ไปขอเขาเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้เราก็เราไปขอเพิ่มเพื่อน วัน วันนี้เขาก็มาขอเพิ่มเพื่อน ส่วนมากจะเป็นพี่ๆที่ทำแบบเกี่ยวกับการเกษตรทั้งนั้นเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังคือ คือมอง มองอนาคตจะไปเป็นเกษตรกรหรือเปล่านะคะ ไม่มีที่ไม่มีทางไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> แต่ชอบนะคะ ชอบ ชอบ ชอบเห็นเขาปลูกผัก ชอบจะปลูกผักเนาะ ชอบอะไรที่มันแบบ อย่างว่าแหละพี่ออมเป็นคนพวกใช้แรงงานเนี่ย ไม่ใช่ใช้สมองป่ะ Five of Pentacles นะคะ Queen of Swords อืม เห็นไหม เขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกโหยหา เขารู้สึก เขารู้สึกแบบไม่พึงพอใจคุณว่าทำไมคุณต้องดุ ทำไมคุณต้องใจร้ายกับเขาขนาดนี้ เขาไปทำอะไร เขาต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหม คนคนนี้นะ ต้องไปทำอะไรสักอย่าง เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ประมาณว่าถ้าไม่คุณทำเขา แล้วคุณก็เลยไปไฟกับเขา หรือว่าเขาทำตัวไม่น่ารักอะไรบางอย่างนะคะ หรือไม่ก็เกิดจากความเข้าใจผิด แต่ประเด็นน่าจะน้อยนะ คิดว่าคนคนนี้อาจจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่า แล้วคุณก็เลยมีการทะเลาะกัน ซึ่งเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะ แต่เขาลึกๆแล้วเขาก็อาจจะ อาจจะยังอยากคุยกับคุณอยู่ อยากจะ แต่เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ หรือไม่ก็เขาก็ไม่ เขาก็มีความไม่เข้าใจว่าทำไมคุณจะต้องทำตัวแบบลึกลับไม่พูดคุยอะไรกับเขาตรงๆ ก็เป็นไปได้ อืม เนี่ย เขายังรักคุณอยู่ Queen of ถ้าความความรู้สึกมาถามความรู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงกองที่สอง เขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกรักคุณนะ เนี่ย Queen of Chalice นะคะ แต่คุณอาจจะมีคำพูดอะไรแรงๆ ที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจ เป็น Five of Pentacles อยู่ตรงนี้ Five of Wands ก็มา คุณมีความเป็น Emperor หรือถ้าคุณบอกว่าไม่ หนูไม่ได้พูดอะไรเขานั่นแหละที่พูดแรงก็แสดงว่าเขานะคะ เออ สลับกันไป ไปสลับกันนะ คนคนนี้อาจจะขี้หึงขี้หวง อาจจะทะเลาะกันเพราะความหึงหวง คุณหึงเขา เขาหึงคุณ คุณสองคนอาจจะเป็นคนหน้าตาดีก็แล้วแต่นะคะ ไปดูเอา อืม อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่า Two of Swords เห็นไหม มีการบล็อกปิดกั้นปิดใจ คุณบล็อกเขา เขาบล็อกคุณ โอ้ สนุกสนานกันเลยทีเดียว คนคนนี้อาจจะเป็นชาว The Fan เห็นไหม มีหนึ่งคนในที่นี้ไปบวชแล้วเปล่า <laughs> ยังยัง Hierophant จริงๆนั่นเป็นไพ่ของเนื้อคู่นะ แต่พี่ออมส่วนมากพี่ออมอ่านการ์ดใครติดตามจะไม่ค่อยบอกนะคะ จะไม่ค่อยพูดตั้งแต่ทำการ์ดความรักมาเนี่ย จะไม่ได้ค่อยพูดเลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ เพราะไม่อยากให้ความหวังกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในกรณีเนี้ย คุณเป็นแค่คนที่คุยหรือว่าคบกันแล้วก็ได้ แต่จะต้องมีคนที่คุณนึกถึงได้นะคะ ไม่ใช่คุณที่ เอ่อ ไม่ใช่คนที่คุณแบบ เป็นคนโสดอะนะ โสดสนิทไม่มีใครคุยนี่ก็ไม่รู้จะนึกถึงใครนะ โอเคข้ามไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาดูว่าคุณมีคนคุยนั่นแหละ เออคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณก็ได้ธรรมะธรรมโม แล้วคุณไม่ชอบเรื่องราวอะไรที่มันแบบลึกลับซับซ้อน คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรชัดเจน หรือตัวเขาก็ได้ที่ชัดเจน แต่คุณเป็นคนไม่ชัดเจนเองก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกัน ถามว่าความรู้สึกของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ความรู้สึกเขามองว่าคุณเนี่ย ชอบชวนเขาทะเลาะ หรือไม่ก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกคิดถึงโหยหาคุณอยู่พอสมควร แต่เขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงิน หรือไม่ก็ตัวคุณมีปัญหาด้านการเงินนะคะ Three of Wands เนี่ย เห็นไหม เขาก็ได้แต่ส่องคุณเนี่ย เขาก็ได้แต่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบหรือยัง The Death Three of Wands นะ มีหนึ่งคนที่ไปส่องเขาแหละตอนนี้ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่นี่ไง Four of Wands ขึ้นมา มันเป็นได้สองเคสนะคะ อุ้ยปวดหัวตึบๆ เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พรุ่งนี้จะไปหาหมอแล้วนะคะ พรุ่งนี้ช่วงช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะคะ พี่ออมไม่อยู่นะ ใครจะทักมาอะไร เพื่อสอบถามอะไรอาจจะตอบช้านะคะ กลับมาตอบในช่วงบ่ายนะ โอ๊ยโอ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ร่วงค่ะ ไพ่ร่วง อืม มีหนึ่งคนในที่นี้มี ครอบครัวอยู่แล้วไหม King of Wands คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่า แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานเป็นตัวเป็นตนแล้วมั้งนะคะ คุณไปแอบชอบคนผิดหรือเปล่าคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าเขาเขาเขาแบบ เขาชอบคุณแหละ หรือว่า กรณีแรกนะ มีหนึ่งคนในความสัมพันธ์ระหว่างไม่คุณก็คนที่คุณนึกถึงเนี่ย คนใดคนหนึ่งเนี่ย มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเคสที่สองไม่มีใครมีครอบครัวทั้งนั้น คุณคุยกันแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ แต่มีการวางอนาคตวางแผนไปว่าจะแต่งงานกัน นะ เรามีผู้ชายธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนี้หรือเป็นเขาหรือยังไง นะคะ เขาเนี่ยเป็นฝ่าย action นะคะ หรือตัวคุณก็ได้เป็นฝ่ายที่ต้องการ ต้องการความชัดเจน ต้องการไปถึงความสัมพันธ์ที่ ที่ยาวๆ จนถึงขั้นแต่งงาน มี commitment เออเนี่ย สี่เสาเทเวศมันมานี่คือแบบว่า เออ นะ คือ <laughs> อยากจะลงลงเสาด้วยกันอะ <laughs> ลงเสา พูดซะน่าเกลียด คือ อยากจะนั่นแหละสร้างความมั่นคงไปพร้อมๆกัน เป็นความรักที่ยืนยาว เป็นความรักที่แบบ เฮ้ย ไม่ได้คบกันเล่นๆนะ เฮ้ย อะไรเงี้ยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ประมาณนั้น อืม นะ เขาก็รู้สึกแบบนี้นะคะ เขามองคุณด้วยว่าเป็นแบบนี้ คุณอาจจะไม่พร้อมเองหรือเปล่า คุณอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้บอกเขา คุณก็เลยแบบต้องยอมปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ทั้งๆที่คุณก็วาดอนาคตกับเขา หรือเป็นไปได้ว่าคนคนนี้ อาจจะไม่พร้อมมีปัญหาด้านการเงินนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ มาดูว่า Oracle จะแนะนำอะไรให้คุณ กี่ใบนะเมื่อกี้ที่เปิดอะ สองใบใช่ไหมคะ Speak the rush the rushes of love Speak the rush of love Loving words have the power to change life including your one.
เอ๊ จริง ถ้าคุณอยาก รักกันเหมือนเดิม หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกระชับมากขึ้น พยายามพูดภาษารักอะพูดจาให้มันอ่อนโยน คุณหรือเขา นี่แหละคนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะทั้งคู่ก็ได้ที่ไม่มีความอ่อนหวานในคำพูดเลย เหมือนเหมือนเหมือนพี่ออมเนี่ย พี่ออมเป็นคนแข็งนะคะ บางครั้งนะ บางครั้ง แต่ถ้าอารมณ์ดีจะพูดดี <laughs> หมายถึงว่าถ้าอารมณ์อารมณ์แบบเราอารมณ์ดี